ไหนว่าจะ ไม่ หลอกฉัน แล้วเธอก็พูดอีกว่า จะเคียงข้างกัน ถึงเวลาแล้ว ที่เธอมาทิ้งฉัน ปล่อยเหงา เดียวได้ทุกทรมาน
โอ้
생일 축하합 니 다.
พี่ออฟรักมากถึงขนาดทำคลิปให้ไม่น่าเชื่อฮะเป็นไปไม่ได้อะ
생일 축 하 합 니 다. 생일 축 하
อันนี้เราเราต้องทำตามที่พี่ออฟบอกอะทำรูปหัวใจไว้บน
พอดีว่าเจ้าตัวไม่อยู่นะครับเจ้าตัวอาจจะไปติดเรียนหรือว่า
에 서 우주에서 제일 사랑합니다. 꽃보다 더 곱게, 별보다 더 밝게, 사자보다 용감 하
พระเอกมาแล้ว
อ่าจะมี
게 Happy birthday to you.
คำอวยพรอะไรให้เขาไหมครับ วันเกิดเขาบางที
생 일 축하합니 다.
เอ่อเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายอะ
생일 축하 합 니 다.
พูดดังๆหน่อยครับ
꽃
เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายอะ
다 운 내 친 구 야
อ๋อเขาเป็นผู้หญิงแน่นอนครับ
굴 곡 있 게 살아 요.
เอ้า ผู้หญิงนี่คำอวยพรยากนะ
แต่ว่าเสียดายเขามีแฟนแล้ว พี่จีบไม่ทันจบเลย
다. 생일 축 하 합 니 다.
เฮ้ย คำผู้หญิงนี่คำอวยพรยากนะผมไม่เคยอะ
지 구에서
ผู้ผู้เอ้ยผู้ชายนี่ผมแค่บอกว่าบอกผมบอกแค่ขอให้แข็งใหญ่ยาวอะ
제 일 사 랑합 니 다. 꽃 보 다 더 곱게,
เออ
별보다 더 밝 게,
นี่เขาก็เก๊กกันหมดแล้วนะขอให้แข็งใหญ่ยาวเนี่ย
사자 보 다 용감
อ่าฮะ
แต่ผู้หญิงนี่ผมคิดไม่ได้อะ
하 게 Happy birthday to you.
อัน
Happy birthday to you นะครับ
축 하합 니 다.
เฮ้ยพี่ออฟไม่มีคำอะไรของพี่เลยเหรอ
생일 축하합 니 다.
พี่ก็จะมีอะไรมอบให้หลังจาก
내 친 구야
คลิปนี้ได้ เผยแพร่ออกไปแล้วนะครับ ก็จะมีอะไรมอบให้ถ้า
เอาพี่เอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
벌 같 은
เจอนะ
พี่ออฟพี่ออฟ
내 친 구
ช่วงนี้เขากิจกรรมเขาเยอะ
เขาจะร้องเพลงให้ฟังไม่ใช่เหรอเพลงอ่ะเพลงอ่ะเพลงอ่ะ
며 살아 요.
ไหนเพลงที่พี่แต่งอ่ะ
축하해요. 축하해. 생일 축하해.
โอเคครับ ขอบคุณครับ
อยากให้เรามารักกันให้ผูกพันในหัวใจ จะมีเธอเรื่อยไปเจอยังไงก็ทุ่มเท ตกลงมาคบกันหากเธอนั้นไม่มีใครให้ใจเราใกล้ใจจะอะไรฉันก็ยอมขอเพียงแต่บอกมา อย่ารอช้าหรือมีคนจอง ได้แต่มองอยู่ตรงนี้ ตรงที่แอบรักเธอ